39 ปีแล้วไง เขายังไม่ยอมวางมือ ดูผลบอลและวิเคราะห์บอลล่าสุดดูได้ที่เว็บไซต์บ้าน.ฟุตบอล หลังจบยุคทองกับเรอัลมาดริดที่กินเวลานานถึง 13 ปี ลูก้าโมดริชตัดสินใจครั้งสำคัญในวัย 39 ปี ด้วยการย้ายมาเปิดบทใหม่กับเอซีมิลาน โดยเขาเซ็นสัญญา 1 ปี พร้อมออปชั่นขยายถึงปี 2027 มัสซิมิเลียโน อัลเลกรี เฮดโค้ชคนใหม่ของมิลาน เป็นคนแรกที่ยืนยันดีลนี้ก่อนใคร และตอนนี้แฟนๆ ก็ได้เห็นเขาสวมเสื้อหมายเลข 14 อย่างเป็นทางการ เลขนี้ไม่ได้เลือกมาสุ่มๆ เพราะมันคือเบอร์เก่าของเขาตอนอยู่สเปอร์ ที่เจ้าตัวบอกว่าใส่เพื่อเป็นเกียรติกับโยฮันครัฟฟ์ตำนานของวงการลูกหนัง โมดริชลงเล่นให้ราชันชุดขาวไปเกือบ 600 นัด คว้าแชมป์ไป 28 รายการ และในนัดสุดท้ายของเขากับมาดริดเขาถูกเปลี่ยนลงในเกมที่พ่าย PSG 4-0 ซึ่งชาบีอลอนโซก็ยกย่องว่าเขาคือตำนานของโลกและของมาดริด โมดริชลงเล่นให้กับทีมชาติโครเอเชียไปแล้ว 188 นัด ยิงได้ 28 ประตู พาทีมเข้าชิงฟุตบอลโลก 2018 และคว้ารางวัลลูกบอลทองคำในทัวร์นาเมนต์นั้นในปีเดียวกัน และเขาก็กลายเป็นนักเตะคนแรกในรอบ 11 ปีที่คว้าบัลลงดอร์นอกเหนือจากเมสซี่และโรนัลโด การมาของเขาเติมเต็มแดนกลางมิลานที่มีทั้งโฟฟาน่า มูซา ลอฟตัชชิ และล่าสุดก็ได้ซามูเอเล่ ริชชี่มาจากโตริโน หลังจากพลาดตั๋วยูโรเมื่อฤดูกาลก่อน มิลานจะกลับมาลุยเซเรียอาแบบเต็มกำลังอย่างแน่นอน